สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มากๆเลย สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะให้ผลจากวันนี้ไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ชาวธาตุไฟก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ สิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ ตามแบบโหราศาสตร์ไทยเดี๋ยวยังไงวันที่จะเขียนไว้ให้ใน description นะคะ ในคำอธิบายด้านล่าง นะเบื้องต้นเรามาเช็คพลังงานภาพรวมกันก่อนนะคะว่าความเชื่อความรู้สึกของชาวธาตุไฟเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณในอดีตเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าชาวธาตุไฟนะคุณเป็นคน มีเสน่ห์นะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนดูใจร้อนเจ้าชู้เบื่อง่ายรักอิสระไม่อยากผูกมัดอะไรแบบนี้หรือเปล่านะเพราะสิ่งที่คุณแสดงออกส่วนใหญ่อาจจะเป็นแบบนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าคุณรักใครแล้วอ่ะคุณเป็นคนรักใครรักจริง มีความรักที่บริสุทธิ์นะจริงจังจริงใจแล้วคุณก็มีมาตรฐานสูง วาดฝันเอาไว้ว่าอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์เวลารักใครคุณก็อยากให้คนคนนั้นเข้ามาแล้วเติมเต็มชีวิตคุณแล้วทำให้ชีวิตคู่ของคุณมีความสุขเป็นครอบครัวที่ดี อะไรแบบนี้นะคะคุณมีความหวังที่จะเจอรักแท้ คุณทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นะเวลาคบกับใครคุณมีความพยายามในการที่จะปรับปรุงตัว ปรับจูนทัศนคติความสัมพันธ์ให้เข้ากันได้ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมานะเท่าที่เห็นพลังงานนะคะบางคนอาจจะมีการพึ่งอกหักเลิกลาหรือว่ามีเรื่องให้ต้องเสียใจมา บางคนอาจจะยังไม่เลิกนะแต่ว่าก็มีเรื่องทุกข์ใจมากๆในช่วงที่ผ่านมานะคะ ทีนี้สถานการณ์ปัจจุบันหรือว่าความรู้สึกของคุณในช่วงนี้นะเท่าที่ดูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมีความแบบ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่ค่อยได้ดั่งใจเนาะเหงาเหงาซึมซึมนิ่งนิ่งอะไรแบบเนี้ยคืออาจจะมีคนเข้ามาก็จริงแต่ว่าคุณยังรู้สึกไม่ถูกใจเพราะว่า หลายๆคนยังลืมคนเก่าไม่ได้นะคะยังมีความวนเวียนคิดถึงคนรักเก่าแฟนเก่า คิดถึงเหตุการณ์ในอดีตอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าตอนนั้นฉันไม่ทำอย่างนั้นตอนนี้ฉันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเว่นๆหน่อย นะคะแล้วก็คนที่มีอิทธิพล ต่อจิตใจของคุณส่วนใหญ่น่าจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะราศีกรกฎพิจิกหรือว่ามีนนะชาวกรกฎค่อนข้างจะเด่นนิดนึง ก็เนื่องจากว่า สถานการณ์มันค่อนข้างผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นการเลิกลาหรือว่าห่างกันไปหรือว่าความทุกข์ใจเงี้ยมันต่อเนื่องมาสักระยะหนึ่งละมันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิด นะคะมันทำให้ ชาวธาตุไฟเนี่ยเริ่มเข้าใจโลก เรียกว่าเริ่มทำใจได้ อยู่กับความรู้สึกนั้นได้ แต่ก็ยังมีเหงาบ้าง แต่ว่าไม่โวยวายไม่ฟูมฝ่ายเท่าเดิมละ คุณมีความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พาตัวเองออกไปเจอคนใหม่ๆ พยายามหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจจากใครสักคน หรืออาจจะรอให้คนเข้ามาฮีลใจเนาะ หาที่พึ่ง หรืออาจจะไม่ใช่คนก็ได้ แต่คุณก็พยายาม พยายามอะที่จะหาที่พึ่งทางด้านจิตใจด้วยหลายๆวิธี แต่ก็ยังมีบางคนนะคะ รอโดยมีความหวังว่าอยากให้คนเก่ากลับมา ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า คนเก่าเนี่ยเขารู้สึกเหมือนกับเราไหมนะ เดี๋ยวลองมาเช็คพลังงานกันหน่อยว่าเขาคนนั้นของคุณอ่ะ เขารู้สึกยังไงบ้างกับความรักที่ผ่านมานะคะ คนเก่าของคุณนะคะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่ตอนนี้ ส่วนใหญ่คิดว่าเขาน่าจะ move on ไปได้แล้วนะ เผลอๆบางคนเขามีคนใหม่แล้วด้วย หรือถ้ายังไม่มี เขาก็มีโปรเจกต์ใหม่ คือเขามีความพร้อมมากที่เขาจะเปิดใจ รับความสัมพันธ์ใหม่ๆ รับความรักครั้งใหม่เข้ามา เพราะว่าตัวเขาเองก็มีความคาดหวังที่อยากจะสร้างครอบครัวที่มั่นคง มีความสุขในแบบของเขา ซึ่งความรักแบบที่เขาต้องการน่ะคือเป็นการเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับ เป็นคู่ที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันหรือว่าส่งเสริมกันได้ หรือบางคนอาจจะค่อนข้างแคร์ให้ความสำคัญกับเรื่องความเหมาะสมหรือฐานะ หรือความคิดความสามารถหน้าที่การงานอะไรที่ดูพอๆกันคุยกันรู้เรื่องเข้ากันได้ หรืออย่างเช่นคนที่ทำธุรกิจอย่างเงี้ยเขาก็อยากได้คนที่เข้ามาแล้วจะส่งเสริมธุรกิจการค้าเขาได้ช่วยเหลือเขาได้ support เขาได้นะคะ แล้วก็ หลายๆคนเขาค่อนข้างมีตัวเลือกเยอะเหมือนกัน นะ ไม่ได้คนคุยคนเดียวอะถ้าใครที่ กำลังจะ move on เขาอาจจะมีไปเล็งใครไว้ มีคนในใจหรือว่ามีการเริ่มสานสัมพันธ์กันในช่วงต้นอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ ต้องบอกว่าเขา ค่อนข้างผิดหวังในตัวคุณนะ เพราะตอนแรกเขาก็คาดหวังกับคุณไว้สูงมากเหมือนกัน แต่พอคบๆไปคุณไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการ เขาก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ เพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่ เขาก็เลยเดินออกมา พลังงานเขาดูแล้วก็ ต้องพูดตรงๆว่าเขาไม่ได้โหยหาหรือว่าไม่ได้อยากได้คุณกลับไปเท่าไหร่นัก เพราะว่าเขาพร้อมมากที่จะเริ่มต้นใหม่ หาความรักที่มั่นคงสมบูรณ์ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นฐานะรูปร่างหน้าตารสนิยมอะไรที่เหมือนกันกับเขาและตอบโจทย์เขาได้ นะคะ เท่าที่ดูนะ ความรักความรู้สึกเขาน่าจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อ ในส่วนของคนโสด ว่าความรักช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง คนโสดนะคะ ชาวธาตุไฟ ช่วงนี้น่าจะมีคนเข้ามานะ มีคนที่จะเข้ามาให้ความหวังคุณ แล้วก็หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ สามารถพัฒนาเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังที่ดีได้อะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งที่ดีแล้วก็จริงใจกับคุณ นะ ทีนี้คนที่เข้ามาจะเป็นยังไง เอ่อจากไพ่นะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นชาวราศีธนู หรือชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้ หรือบางคนนะอาจจะเป็นคนไกลนะต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่มาจากต่างที่ต่างถิ่น หรือการเดินทางแล้วทำให้เราไปเจอคนคนนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งคนคนนี้เขาเข้ามาแล้วเขาจะทำให้คุณรู้สึก balance นะจิตใจคุณจะแบบ สมดุลกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง เหมือนเป็นคนที่เข้ามาแล้วสามารถเยียวยาจิตใจฮีลใจคุณได้นะคะ ดีแหละนะ แต่ว่าในบางคนนะ ก็ยังยังคง คนเก่าจะยังวนเวียนหวนกลับมาแล้วมาทาทำให้เราสับสน จากที่เรากำลังจะ move on ได้ละ เขาดันทักมาอะไรแบบเนี้ยทำให้เรา เอ๊ะ เขาจะเอายังไง มีความหวั่นไหว กลายเป็นเรื่องที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจก็เป็นได้เหมือนกัน ทีนี้เนื่องจากมันมีพลังงานของคนเก่าวนเวียนเข้ามา ก็เลยขออนุญาตเปิดเพิ่มให้นิดหนึ่ง ว่าสมมุติว่าถ้าเขากลับเข้ามาจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ เออดูแล้วกลับมาก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคอยู่ดีอ่ะ มันอาจจะฉาบฉวยเนาะ กลับมาสุดท้ายคุณก็ต้องเสียใจอยู่ดี เพราะมันเหมือนกับว่าคือคนมันไม่เข้าใจกันอ่ะ เข้ากันไม่ได้ สื่อสารไม่เข้าใจกัน เคมีไม่ตรงกัน อาจจะกลับมาแล้วก็มีความขัดแย้งกันทะเลาะกัน หรือบางคู่นะคะ คือกลับมาแล้วก็ยุ่งเหยิง มันจะมีคนอื่นเข้ามาเป็นตัว เอ่อ เป็นตัวแปรในความสัมพันธ์ด้วย แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะทำให้คุณได้รับรู้ความจริง แล้วบางทีนะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้เอง แล้วก็แยกย้ายกันออกไปก็ได้นะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าคุณมีแนวโน้มที่จะมีคนใหม่เข้ามา ซึ่งมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนดีทำให้เราแฮปปี้ได้มากกว่า เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลองคิดให้ดีๆ เนาะ อย่าลืมว่าตอนที่เขาจากไป เราเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ก็เลยอยากให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทาง อย่านำไปตัดสินใจในการแก้ปัญหาหรือเรื่องสำคัญสำคัญเนาะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ที่ไพ่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าสำหรับคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในส่วนไพ่ของคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะ อาจจะมีคนคุยหรือไม่มีก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนของกันและกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งเดือนนี้ เท่าที่ดูก็ยังคงความไม่ชัดเจนยังคงต่อเนื่องนะคะ หรือบางคนอาจจะยังมีเรื่องที่ต้องปิดบัง อาจจะปิดบังกันเอง หรือคุณสองคนคบกันแบบแอบๆไม่เปิดเผยกับคนอื่น อันนี้ก็แล้วแต่ นะคะ ซึ่งหลายๆคนที่ต้องการความชัดเจนอยากให้ สถานะมัน เคลียร์อะไรแบบเนี้ย น่าจะยังต้องรอต่อไป เพราะว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ก็คือไม่คุณก็เขาอะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรืออาจจะทั้งคู่ มันมีความนิ่งๆทรงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้ มากกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยมีเกณฑ์ทำให้บางฝ่าย อาจจะรู้สึกว่าฉันต้องเริ่มมองหาทางเลือกอื่นๆหรือเปล่า นะ หรือบางคนมีความรู้สึกว่าฉันต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างว่าฉันจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ หรือบางคนอาจจะได้รับรู้ว่าเออคนที่เขาคุยกับเราเขาก็ไม่ได้คุยคนเดียวนะ เขาคุยกับคนอื่นด้วย อะไรเงี้ย เนื่องจากว่าช่วงเดือนนี้คุณจะเซนส์ดีเป็นพิเศษนะคะ แล้วคุณจะรู้ได้ถ้ามีใครปิดบังอะไรคุณอยู่ ถ้าใครที่แบบไม่จริงใจกับเราอะไรเงี้ย คุณจะเห็นความจริง แล้วมันจะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ อย่างที่บอกว่าเวลาจะตัดสินใจอะไรให้ใช้ความจริงอย่าใช้อารมณ์นะคะ คุยกันให้รู้เรื่องปรับความเข้าใจกันก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปเนาะ มาต่อกันที่คนมีคู่กันบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟ สำหรับบางคู่นะที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นปัญหาความไม่เข้าใจกัน งอนกันทะเลาะกัน หรือว่ามีความขัดแย้งกันนะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ การไม่พูดความจริง หรือบอกไม่หมดต่างๆนานาอะไรพวกเนี้ย มันทำให้มีเหตุที่พวกคุณอาจจะต้องห่างกัน หรือเกิดช่องว่างอะไรบางอย่างขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา พวกคุณน่าจะได้มีโอกาสไปทบทวนและใช้เวลากับตัวเอง แล้วก็ตกผลึกอะไรบางอย่างได้ แล้วก็ตอนนี้ทำให้คุณรู้สึกอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกัน และก็สร้างอนาคตร่วมกัน คืออาจจะคิดได้แล้วว่าคนที่อยู่กับเราตอนนี้แหละ คือคนที่ดีที่สุด เรื่องที่ไม่เข้าใจการบาดหมางกันเนี่ย มันสามารถแก้ไขได้โดยการสื่อสาร communication พูดคุยกัน หันหน้าเข้าหากัน นะคะ ทีนี้คู่ของคุณหรือว่าคนที่มีอิทธิพลน่าจะเป็นชาวราศีกัน นะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่า หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าความพยายามของคุณทั้งสองครั้งในครั้ง เอ่อ ทั้งสองคนในครั้งเนี้ย มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น เห็นอกเห็นใจกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ ต่อไปก็คือคุณจะไม่ใช้อารมณ์ละ คุณจะรู้จักคิดถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายมากขึ้น เรียกว่ายกระดับความสัมพันธ์ขึ้นไปดีอีกเลเวลหนึ่งเลยนะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟที่มีคู่ทุกท่าน สุดท้ายนะคะสำหรับคำแนะนำจากไพ่ Oracle นะคะ ต้องบอกว่า เอ่อชาวธาตุไฟคุณถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะจักรวาลบอกให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง อะไรที่ไม่ใช่อะไรที่คิดว่ามันทำให้เราไม่มีความสุข เราต้องกล้าที่จะสลัดมันทิ้งไปซะ เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือคนที่เป็นพิษ คนที่ไม่ดีกับเราไม่น่ารักกับเรานะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณได้เทพอโฟไดต์เนี่ยเป็นเทพแห่งความรักนะคะ เป็นเทพีแห่งความรัก ซึ่งเขาเตรียมคนดีๆไว้ให้คุณแล้วอะแต่ถ้าคุณไม่สลัดของเก่าออกอะคุณยังยึดติดกับอะไรที่มันไม่โอเคอะแล้วคุณไม่ยอมปล่อยมืออะ คุณก็จะเสียโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ที่ดีๆนะ เพราะฉะนั้นนะคะ passion หรือว่าความรักดีๆกำลังจะเดินทางมาหาคุณ ขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อม เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่มีพลังบวก มีความสดใสร่าเริง มีพลังนะ คุณเป็นชาวธาตุไฟ คุณเป็นคนที่มีพลัง มีเสน่ห์มากๆ แต่บางคนอาจจะแค่เสียศูนย์ เสียความมั่นใจไปในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่ามีคนทำให้คุณเสียใจเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้ขอให้คุณลุกขึ้นมาใหม่นะคะ กลับมายืนเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะได้เจอกับคนดีๆ ความรักดีๆ ที่จักรวาลกำลังจะส่งมาให้เนาะ ก็ขอให้ชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ รับพลังงานบวกไปเยอะๆนะ แล้วก็เจอแต่สิ่งที่ดีๆ คนที่ดีๆ ความรักที่ดีๆ ต่อจากนี้ไปนะคะ สุดท้ายนี้รบกวนนิดนึงก็คือถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไปของเราเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ